โอเคนะฮะสวัสดีครับนะฮะนี่คือหนุ่มรูปหล่อนะฮะกระดอมไม่ใหญ่หรอกครับคนนี้นะฮะใช่ไหมของเรานะมากับเพื่อนๆครับน้องเอิร์ธ นะฮะเอิร์ธก่อนใช่ไหมฮะ เฟิร์สนะฮะแล้วก็นี่อะไร นี่อะไรนะ ฮะ เอ็ม 150นะฮะแล้วอะไรนะ มิกเซอร์นะฮะโอเคครับวันนี้มิกเซอร์ฮะเดินทางมาขยายหูกับพี่แจ็คใช่ไหมหันหน้ามานี่แท้โกโจดเรา ไปมองกล้องในโกโจดใช่ไหม นะฮะเอาวันนี้ได้ออกกล้องแล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันใน YouTube นะฮะขยายหูครั้งแรก6 มิลใช่ไหมฮะ บรรยากาศฝนตกหนักมากฮะบอกใช้ความหนักมากนะฮะเอ้ามาขยายเลยครับนะฮะเอาดูกันครับ <coughs> ผ่อนคลายครับน้องมิกฮะ หูน้องมิกตรงกลางยากนะครับนะฮะก็เลยต้องระมัดระวังนิดหนึ่งครับนะ น่าจะกลางครับนะน่าจะกลาง ผ่อนคลายครับน้องมิกฮะไม่เจ็บหรอกครับนะฮะขยายหูครั้งแรกนะฮะ ผ่อนคลายครับนะฮะ ตอนนี้เหมือนเจ็บนิดหนึ่งฮะแต่พอถ้าดันไปแล้วมันจะไม่เจ็บแล้วครับผ่อนคลายนะฮะ แค่ตึงแล้วก็ชาครับนะฮะครับ โอเคครับนะฮะ ไม่ค่อยจะดีนะฮะ ไม่ค่อยจะดีในที่นี้เดี๋ยวพี่จะบอกว่าไม่ดียังไงนะฮะแต่ว่ามาทำกับพี่แจ็คฮะไม่ต้องกลัวมิกต้องกลับมาแก้กับพี่นะฮะถึงจะดีนะครับนะวันนี้ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าหูมิกนี่ประเมินยากมากเลยนะฮะ แต่ก็ไม่ขี้เหร่ครับแต่ก็ไม่สวยมากนะครับนะ ครับขอกดด้านหลังนิดนึงนะฮะครับเจ็บ มิกครับนะฮะเพื่อนบอกว่าเลือดโชคแต่เราไม่มีเลือดนะฮะครับนะ เอาให้ดูครับเดี๋ยวพี่จะบอกว่าเราต้องทำยังไงต่อไปนะฮะกับหูเรานะครับนะฮะครับนะ รู้สึกดีนะฮะ ไม่เจ็บเท่าไหร่ใช่ไหมโอเคครับนะฮะเอ้าดูครับนะฮะครับนะจับกระจกครับนะฮะ เราเห็นตรงนี้มันว่างไหมนะฮะฝั่งนี้มันเบียดนิดนึงนะเดี๋ยวคราวหน้าพี่ขยับเข้าข้างในให้นะฮะมันถึงจะอยู่ตรงกลางเป๊ะนะฮะโอเคนะครับวันนี้เสร็จเรียบร้อยครับนะฮะยิ้มให้กล้องหวานๆครับนะฮะไม่เจ็บเท่าไหร่หรือว่าเจ็บยังไง
เจ็บนิดหน่อย
นิดหน่อยฮะบ๊ายบายครับนะ โอเคครับแล้วเจอกันครับ